ก่อนเข้าป่านี่ไปไล่ของพี่ชายของทองการเขาบอกไปหาไก่ที่มัน พี่หงาก็เลยบอกเฮ้ยไม่ต้องห่วง เราจัดการเองว่ารู้สึกเพื่อนเขาจะให้ปืน22สั้นๆมาจากอันหนึ่งเนี่ยจุด22น่ะ ไก่วิ่งมันแป้งโน่นลูกไปอยู่นู่น มีการดูอีกนะ แป้งโน่นลูกไปอยู่นู่น เมื่อทกลูกเอาไม้ข่วงไก่ตายเลยนะ <laughs> กลัวเสียฟอร์มอะไล่คุมจนไก่เหนื่อยนะ ไก่จะนิ่งก็โอ้พี่อย่าคุมเลยพี่เอาขาก็ขาไปแต่ว่าจะทรมานเลยนะ เห็ด ได้เห็ดมา หนึ่งเปอะ <laughs> แม่เสียงปากฟังแล้วเปลืองเลยนะเพราะว่า ปืนลูกหนึ่งนี่ต้องไปยิงลิงยิงข้างยิงอะไรกินต้องลูกละ4 บาทนะต้องไปซื้อกับพลาใหญ่นะแล้ว4 บาทโอ้โหในป่ามันยากเพราะเราได้เงินเดือนคนละ25 บาท เงินเดือนค่าบุหรี่ค่าแฟบค่าสบู่ แม่วันพอมดลูกปืนออกมาก็มาหารกัน <laughs> แตกแล้ว แล้วมีครั้งหนึ่งเขารู้สึก เป็นความขวัญนี้ดีฟอเลยเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่น่ากลัวมากคือวันหนึ่งเขายิงชะนี ยิงหลายลูกคือว่านี่แหละแต่ว่ามันยิงหลายลูกเขาเชิงถูกบ้างแหละเชิงปั๊บแสงตาได้แหละ แต่ยังไม่ตายนะชะนีถูกล่วงเฉยๆนะล่วงดังอึบเลย ก็วิ่งไปจับชะนีก็ยังไม่ตายมันก็ยกหนีได้ถอยชะนีก็ ไอ้นี่ก็จะจับก็ เอื้อมไปจับชะนีมันยังไม่ตายมันบีบคอแกนะชะนีนะมันสู้ไม่ได้โอ้โหโอ้โห แม่นี่เป็นแบบการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของพี่สลวยเลยนี่นะ ชะนีบีบคอเกือบตายแล้วนะ แล้วชะนีป่าไม่ใช่ตัวน้อยๆนะครับจับยืนในตัวเท่าคนนะชะนีอ่ะ แม่แขนก็พี่ก็ยาวนะพี่ก็อันนี้ก็จะไปจับไงคิดว่าย่ามใจแล้ว <laughs> ฝีมือฝีมือว่า เขาบีบคอเอาเอ้ยเอ้ย ตะกั่วไม้ได้ก็งัดคอชะนีจนตายคาต้นไม้นะก็จะเอาออกมาได้ ปืนไม่ได้กินดอก เขาจำเป็นต้องหาอาหาร ให้ลูกทัพ สมาชิกในเมืองที่ไปแต่พวกศิลปินนะเขาหากินไม่เป็นดอก พี่เขาจะต้องไปหายิง <laughs> ได้เห็ดมาเขาก็แกงเห็ดเลย หวานจ่อยเลยเห็ดแต่ไอเห็ดนี่มันมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าเห็ดเนี่ยเขาจะเป็นตัวกลาง คือเขาเกิดในพื้นที่ไหนเขาก็จะรับไอจากพื้นที่นั้นเข้าไปในตัวเขาถ้าเกิดในตอไม้ที่มีพิษมีเชื้อมีพิษเนี่ย เขาก็จะดูดพิษเข้าไปในตัวเขาแต่ตัวเขาไม่เป็นไรเห็ดเขาจะงาม ถ้าเห็ดพิษจะงามเนียนสะพรั่งเลยแมงจะไม่ค่อยมาตอมหรอกมันจะยืน ใครจะทานผมบ้างอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่มีใครกินหรอก แต่ว่าวันนั้นก็เชิงหิวก็เก็บหลายอย่างหลายชนิดเลยเห็ดชักงงแหละ ต้มเสร็จก็เรียกกันมากินก็ ก่อนกินเนี่ยต้องพิสูจน์ก่อน มันมีเมาไหม วิธีพิสูจน์ก็จะมีงาช้าง หรือไม่ก็ช้อนเงินแต่ว่างาช้างเนี่ยเอามาทุกคนจะต้องพกงาช้างติดตัวเพื่อจะเอาจิ้มเข้าไปในน้ำต้มเห็ดเนี่ย ถ้าออกมามันไม่มีปฏิกิริยาคือมันปกติ ไม่ทำให้เกิดสีอะไรเนี่ย กินได้ถ้ามันทำปฏิกิริยาจนงาช้างเกิดสีม่วงหรือสีฟ้าสี นี่ก็ถือว่ามีพิษกินไม่ได้No no no ไม่มีมันยังใสอยู่กินกันโอ้โหอร่อย แต่อย่างนั้นอย่างนี้เลยกินไปแล้วก็ยังระแวงอยู่นะ งาช้างของหัวหน้าเขาจะเสื่อมหรือเปล่าวะ <laughs> คือเห็ดนี่อันตรายมากเพราะคนป่าตายเพราะเห็ดนี่เยอะแล้วคือเห็นแล้วกินเลยโดยไม่ได้ตรวจก่อนเพราะว่าเห็ดนี่ที่อย่างที่กล่าวไว้ในเชิงหลักวิชาการของมันเนี่ย มันจะดูดซับทุกอย่างได้โดยตัวของมันเองมีพิษแค่ไหนมันก็ไม่เป็นไร ก็ยังระแวงอยู่นะงาช้างหัวหน้าเขาจะเสื่อมหรือเปล่าวะเห็นเขาพกมานานกัน กินข้าวเสร็จตกค่ำก็ ศึกษาทฤษฎีกันบ้างอะไรกันบ้างแล้วก็นอนพักผ่อนนิ่งทุกเปเลย หัวหน้าเองเขาก็หวั่นใจเหมือนกันนะไม่ใช่คนอื่น ที่มันนอนนิ่งกันเถอะว่า <laughs> มันปิดอะไรหรือเปล่านอนนิ่งก็ไปเรียกนะเป็นไงวะเนี่ยไอ้เนี่ยนิ่งไม่ได้รับนะดืนตาแป้วอยู่เนี่ย ของมันจะขึ้นมาไรวะ <laughs> กลัวเห็ดกลัวกันนะครับเห็ดกลัวมากเลย คือไม่สบายใจทั้งคณะแหละ วิธีแก้ยังไงสุรชัยเขาก็คิดหนักทำไง เอาละ เพื่อให้สหายสบายใจผมจะเอาเห็ดอันนี้ไปหาชาวบ้าน ขามภูสัก3 ลูกอยู่แล้วว่าไปหาชาวบ้านเพิ่นถามว่าเห็ดกินได้ไหม <laughs> กินมันจะหมดหม้อเลย <laughs> ชาวบ้านเขาจะงึดนะบอกโอ้โหคุณสหายถ้าคุณมันออกฤทธิ์อะคุณขามเขาลูกหนึ่งคุณก็ตายแล้วนะ กลับมาแล้วดีใจนะเฮ้ยชาวบ้านบอกไม่เป็นอะไรว่าแจ้งพอดีกลับมาตาเหลืองเลยนะ <laughs> อยู่กินกันไปนะครับก็ช่วยกันไปมันเหมือนกับ เราต้องถูกพักไสไล่ส่งจากเมืองแล้วอยู่ไม่ได้เขาจะฆ่าจะแกงกันไปก็เหมือนกับเริ่มนับหนึ่งใหม่มันชีวิตที่เราไม่เคยรู้เรื่องเลย ชีวิตที่เราไม่เคยที่จะไปสัมผัสเลยว่ามันป่าจริงๆนะครับไม่ใช่ป่าแบบเขาใหญ่เดินไปเที่ยว จะกรูจะกรูป่าไม่ใช่ มันแบบโอ้โหนะหมีมาเป็นตัวตัวนะ นั่งอยู่ช้างมาเดินกินข้าวอยู่ใกล้โลแดงเนี่ยไปด้วยกันโลแดงนั่งกินข้าวข้างทางที่ข้างโค้งเนี่ย กินอยู่เนี่ยกำลังจะตักข้าวกินเนี่ยนะแก้ห่อแล้วนะช้างมันโผล่มา ช้างไอ้แดงไอ้ช้างก็โอ๊ยคน ต่างคนละทางก็ไปกันลุ่มๆเลยนะ ย้อนกลับมาดูเขายังอยู่ที่เก่าเลยนะ <laughs> สัตว์เองก็กลัวคนไอ้คนก็กลัวต่างคนต่างกลัวกัน <laughs> ช่วงนั้นช้างมันข้ามมาจากประเทศลาวเยอะครับลาวเขาตีกันใหญ่โตก่อนที่ผมจะปลดปล่อย บางท่านนี่ประทับความทรงจำไว้ ในทวารเลยนะ อย่างพี่เนี่ยพี่สหายโชติชื่อสหายโชติพี่จิ้นกันพชนเนี่ยวันนี้เขามาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เขาจะต้องดูแหละ เขาเจ็บขี่ ทีนี้เขาเป็นคนในเมืองเขาก็อายไงหน้าเขาบางก็ต้องหาที่ซ่อนเล่นหน่อยลับๆล่อๆลับๆตาคน สหายเราผมสักครู่นะผมจะไปทางทุกข์หน่อยว่า สักครู่ทางก้นมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคันก้นเขาขี่เสร็จเขาไปจับไอ้ใบนั่นนะใบไม้ที่เป็นหานใบหานใบที่มันคันน่ะ ไอ้ใบพวกมีพิษเนี่ยมันจะสวยมันจะนุ่มไงเขาคิดมันเหมือนกระดาษทิชชู่เลยนะคำโอ้โห เด็ดมาแล้ว โอ้โหใบนี้นุ่มดีนะวะเนี่ยเช็ดตูดพืชเข้าไปเลยโอ้โห ไอ้เราก็นั่งพัดไห้เนี่ยมันทางก้นแล้วก็พัดโอ้ยแล้วก็ โอ้โหไม่รู้มันเช็ดเลยมาข้างหน้าหรือเปล่าแต่มันแดงเป็นเทือกเลยนะ มันแดงเป็นเทือกเลยนะ สหายบางคนเดี๋ยวลืมนะเวลาเดินทางผ่าดงทากเนี่ย ต้องเอาพลาสเตอร์ปิดนะ ขอโทษขออภัยพูดตรงหน่อยพิษไอ้จู ถ้าเป็นสปอนเซอร์พิษไอ้จีนั่นแหละ มันเข่าเลยนะไอ้หานั่นนะมันโอ้โหมันชอบไซจริงๆนะ มีทหารคนหนึ่งเข่าแล้วก็นั่งปั่นให้มันนะเราต้องไปปั่น โอ้ยโอ้ยไอ้คนหนึ่งคอยเอาไอ้แหนบคอยคีบหางทากมันโผล่มาจากไอ้จูอะ มันเข้าไปเลยนะครับ ไอ้เด็กโอ้ยมันอดทนทหารอดทนเดี๋ยวมันจะออกแล้วมันจะออกแล้ว <laughs> โอ้โหอย่างไล่นะครับทากเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับพื้นนะทากในป่ามันอยู่ข้างบนนู้นบนต้นไม้นู่นน่ะ คนมามันทิ้งตัวบอมเลยนะฮึบลงมาเลยนะมัวแต่ระวังข้างล่างมันขึ้นข้างบนเลย สหายปลาใสเนี่ย เดินไป ทำไมผมรู้สึกปากผมบวมว่ะเนี่ย เลือนออกมาโอ้โหมันกล้าคาบนี่เลยอะทากอะ เต็มเหงือกนะดูทั่วดูมันกินทั่วนะไอ้ห่ามันกินสูง แล้วเดินอยู่นะเอ๊ะทำไมผมรู้สึกหูไม่ค่อยได้ยินอะไรเลยเป็นไรวะเนี่ยส่องดูโอ้โหทากเป็นก้อนเลยนะ โอ้มันกินลึกจริงๆไอ้นี่เข้าตูดเข้าจูไปเรื่อยแหละ ไอ้ที่ไม่รู้ๆน้อยๆนะชอบนะไอ้ห่านี่นะมันดูเป็นอะไรมันเปิดให้กินก็ไม่กินด้วยนะไม่ชอบนะ ไปแล้วก็เปิดขาไว้สหายคนเขาอยู่นานเขาสอนห้ามปิดมิดชิดเพราะมันชอบชัยไอ้พวกเนี้ย เปิดให้กินเลยตำขามันก็ไม่กินแฮะ ประหลาดเจอพี่วองก็ไปเปิดขาเนี่ยเขาหนาวเลยนะ เดินจะกึกจะกึกท่าเกาะเต็มเลยนั่งหัวเราะมันดูมึงจะกินไหมมึงจะกินไหม <laughs> สะใจมากเลยไปกับพี่วองเนี่ยวองเอาเลยเอาเลยให้มันกินเลยมา สะใจมันจะแท้ว่าจับมาก็ปีนเอาหนาเอาไอ้นั่นนะเอาไอ้ไม้เล็กๆเสียบตัวมันก็ปีนออกมันกัดข้างในออกมาข้างนอกแล้วก็เยี่ยวรถ สะใจเอามึงสะใจว่ะเครียดมันมันกัด <laughs> โอ้สุดยอดเลยแกเอ้ย <laughs> แต่ละคนเนี่ย